ยัง
ครับ ครับเล่าเล่าเหตุการณ์ได้หน่อยครับว่าคือมันเป็นมายังไง
เล่าตั้งแต่แรกเลยนะค่ะ ก็อยู่กินกันมากับแฟนเก่าหนูเนาะที่หย่ากันไปได้ประมาณเก้าปี ได้เก้าปีทีนี้ก็มาอย่ามาเลิกกัน มา มาเลิกมาเลิกกันเลิก มาเลิกกันเลิกกันแล้วทีนี้ก็อยากเลิกกันด้วยดีค่ะ ญาติพี่น้องอะไรเขาก็ไป
คือเป็นสักขีพยานที่ไป
ค่ะ มันต้องมีสองคนที่ว่าหย่ากันเขาไปเซ็นเป็นพยานค่ะ
หลังจากนั้นมา
หลังจากนั้นมาก็ เขาบอกว่าหย่าหย่าเสร็จแล้วคุยกันแล้วตกลงกันว่าหนี้สินเขารับผิดชอบเองหมด หนี้ของธกสอะไรเขาก็รับผิดชอบเองหมด แต่สุดท้ายมาสองปีเกือบสามปี เขาไม่รับอะไรสักอย่าง เขาไม่ใช้ใครสักคนเลยหนี้ข้างนอกหนี้ข้างในก็ไม่ใช้ แต่หนูก็ต้องขอมาแบบนี้แหละ เพราะหนี้สินเป็นชื่อของหนูหมดเลย
ก็คือหมายถึงว่าคือทุกวันนี้แล้วเขาเอาเงินที่ไหนมาใช้อะที่เขาอยู่บ้านมา
เขาเอาเงินที่ว่าส่วนที่ว่าเจ้าหนี้ส่งมาให้เดือนละห้าพันจ้ะ ที่ว่ารถหาย เขาไปหายแล้วก็เขายอมรับใช้ขอเดือนละห้าพัน
ลูกหนี้
จ้ะเออลูกหนี้อ๋อใช้เดือนละห้าพัน ห้าพันแล้วก็เขาก็ไม่ใช้ใครสักคน
หมายถึงว่าเขาเอาเงินมาใช้เอาเงินมากินมา เนี่ยเดือนละห้าพันนั่นแหละใช้จ่ายเองหมดเลย
ถูกต้อง ค่ะถูกต้อง ทีแรกคุยกันตกลงกันว่าถ้าเดือนละห้าพันนี้จะเอาใช้น้าสาวหนูคนที่เป็นหมอนะใช้น้าสาวหนูเพราะว่า ตกลงกันว่าจะขอใช้แกเดือนละห้าพัน ตกลงกันแล้วพอดีเลิกกันแล้วเขาก็ไม่ใช้ไม่อะไรสักอย่างเอามากินมาใช้เองหมด ตอนนี้ก็จากหนี้หก หนี้ทีแรกน้าสาวเอามาประมาณ สี่แสนหกตอนนี้เป็นห้าแสนสาม
อืมดอกขึ้น
มันออกดอกมาถูก
อันนี้เป็นหนี้ของ
หนี้ของจากธนาคารค่ะ
ธนาคาร อืม
เขาให้เราส่งธนาคารเอง น้าสาวให้ส่งเองแต่ตอนนี้เขาก็ต้องหักอันนั้นของเขาเขาเรียกเงินอะไรนะเขา เกษียณแล้วไง
คือเอาง่ายๆว่าคือ อดีตสามีเนี่ยคือมาอยู่บ้านหลังที่เป็นสินสมรสที่อยู่ด้วยกันมาก่อน
ค่ะ
ทีนี้ว่าเราหย่ากันแล้วแทนที่เขาจะออกไปหรือ
ค่ะ เขาไม่ออก
อ่าแทนที่จะเอาเงินมาใช้หนี้ใช้สินตรงนั้นก็ไม่ใช้
ไม่ใช้ ไม่
ก็คือเมิกเพิกเฉยอยู่ตลอด
ไม่เขาบอกว่า ชื่อเขาชื่อหนี้สินไม่ใช่ชื่อของเขาเป็นของหนูหมด
ครับ
ค่ะ
เขาก็เลยไม่รับผิดชอบอะไร
เขาไม่รับผิดชอบอะไรสักอย่าง
บ้านก็ไม่ออกไม่ยอม
ไม่ออกเขาบอกว่าถ้าบ้านหลังนี้ถ้าขายเขาก็จะเอาคนเดียวเขาไม่แบ่งให้หนู ของทุกอย่างเขาก็บอกเขาจะเอาคนเดียวหมด
แล้วก็ไม่ยอมใช้หนี้ให้เราด้วย
ไม่ยอมใช้หนี้ให้เราสักบาท
ทั้งๆที่เงินที่เอามาทำบ้านก็คือเป็นเงินที่กู้มา
เงินกู้มาเงินอยู่ด้วยกันหมดเลย
อืม ครับ
แล้วตอนนี้ก็จะให้หนูไปอะไรนะวันนั้นไปบอก ไปบอกให้หนูจะโอนมอไซค์ให้แต่หนูไม่โอน เพราะมอไซค์ก็เป็นชื่อของหนูแต่เขาใช้อยู่
ครับ คือทุกวันนี้เขาใช้มอเตอร์ไซค์ไปไหนมาไหนเอง
ค่ะค่ะ
แล้วรถยนต์อะไรมีด้วยกันไหม
รถยนต์รถยนต์ไม่มีมีแต่ที่ว่าหายไปนี่แหละ
อ๋อครับ
จ้ะ
ก็คือตอนนี้นี่คือเราต้องการที่จะขายบ้านเพื่อที่จะมาใช้หนี้
จ้ะต้องการขายบ้านใช้หนี้
แค่นั้นเอง แล้วเขาเคยมาหลังจากที่เลิกกัน แล้วมีการมายิงปืนอะไรด้วย
มีค่ะ มี ยิงสองครั้ง
มันยิงที่ไหนอ่ะ
ยิงยิงที่เขา หนูอยู่สวนนะอยู่สวนค่ะ แต่ก็ไม่ไกลจากหมู่บ้านนะ เลยไปประมาณสักไม่ประมาณสักโลนี่แหละ
ครับ
ค่ะ
แล้วมันยิงยิงยิงใส่เราตอนเวลากี่โมง
ตอนประมาณสองทุ่ม
อืม
เพราะเราไปแจ้งความสองทุ่ม
อืมแล้วเคยมีเรื่องกับใครไหม
ไม่เคยค่ะ
คือเราสงสัยอยู่อดีตสามี
ไม่ สงสัยเพราะมันมีเราไม่เคยมีเรื่องมีอะไรกับใคร
ครับ ตอนนี้เราต้องการที่จะให้เขาออกไปจากบ้านหลังนี้ให้ได้
ค่ะเพราะว่ามีคนมาเยี่ยมบ้านหลังนี้มีคนจะมาซื้อแล้วสองครั้ง แต่หนูบอกว่าจะขายล้านแปดประมาณล้านแปดล้านเก้าก็จะมีคนเอาอยู่เขาให้ล้านเก้า ให้ล้านเก้าแต่แกบอกแกจะเอาสองล้านสอง สองล้านสองเขาก็ไม่เอา เจ้าของที่จะซื้อนะเขาไม่เอาเพราะมันแพงเกิน เพราะ สองคนสองคนที่ว่าจะเอาน่ะเขาก็อัพราคาขึ้นนะราคาที่ตกลงกันต่อหน้าหนูเขาไม่เอา ต่อหน้าไม่เอา
อืมหมายถึงอดีตแฟนเราเนี่ย
ไม่เขาก็เขาไม่อยากขายไงเพราะขายไปเขาก็ไม่มีที่อยู่
ครับ
อ่า
คือเราต้องการหาขายบ้านหลังนี้เพื่อที่จะเอาเงินมาใช้
ค่ะ
เจ้าหนี้ที่เราติดหนี้อยู่ ครับ
เนี่ย เพราะว่าเราหนี้เราก็เยอะถ้าเราไม่ขายบ้านหลังนี้ใช่ไหมดอกมันก็ออก เพราะดอกออกละเดือนละเท่าไหร่ใช่ไหม
อืม ตัวเขาก็ไม่มีพฤติกรรมที่อยากจะมาใช้หนี้ให้เรา
ไม่มีเลยเจ้าหนี้ไปถามเขาก็ปิดประตูใส่เขาด่าอย่างเดียว
อืม
เขาด่าด่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นลูกหนี้ หนูเนี่ยเป็นลูกหนี้ต้องไปถามที่หนู
อืม
เขาบอกแบบนี้
ครับ แล้วบ้านบ้านหลังนั้นนี่คือเป็นชื่อใคร
บ้านหลังนั้นโฉนดเป็นชื่อของหนู
อืม
แต่ก่อนเจ้าของบ้านทะเบียนหนูเป็นเจ้าของบ้านใช่ไหมพอดีหนูหย่ากันหย่ากันแล้วเขาบอกว่าขออย่างเถอะขอเป็นเจ้าของบ้านเขาจะไปเข้าธกส
อืม
ถ้าเขาไม่ได้เป็นเจ้าของบ้านเขาก็เข้าธกสไม่ได้
อืม
อ่าหนูก็
ยอม
ยอม แต่ตอนนั้นเขาจะให้โอนอีกหนูบอกไม่โอนต้องใช้หนี้หมด
ก็เหมือนกับว่าเขาหลอกล่อเราอย่างนั้นนะ
แม่ใช่ค่ะใช่ใช่แบบนั้นแหละ
ครับ มีเขาต่างหลังจากคือเราจะต้องไปหาพ่อใช่ไหมฮะ
ค่ะเพราะอยู่ในซอยเดียวกัน
ผ่าน ต้อง อ๋อต้องผ่านบ้านหลังนั้น
บ้านบ้านหลังนั้น ต้องผ่านบ้านหลังนั้น
ครับ
ค่ะ
แล้วทีนี้เวลาผ่านก็คือเขา
เวลาผ่านเขาชอบยกเท้ายกตีนใส่ แล้วก็ทีนี้ก็บางครั้งก็เอาหนังกระติกยิง ยิงแต่ไม่โดนคนนะคะ โดนมอไซค์โดนอะไรอะไร บางครั้งก็โดนรั้วบ้าง
ขู่นะ
ค่ะ
พยายามกลั่นแกล้งทุกวิถีทาง
ถูกแล้วค่ะ แบบนั้นแหละ
อืม
เราแบบอยากจะเลิกเลยเขาไม่ยอมเลิกแบบนี้แหละ
อืม
แล้วก็ไปเจอเพื่อนเจออะไรเพื่อน ถ้าเจอเพื่อนหนูเขาก็จะว่าเอาสิ่งที่ไม่ดีมาลงที่ตัวหนูหมดอ่ะ เขาจะพูด
เอาไปเล่าแบบ
ถูก เจอคนที่รู้จักหนูนะ บ้านไหนก็ช่าง เขาจะเล่าว่าหนูไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ หนีตามผู้ชายเล่นชู้ เขาจะว่าแบบนี้นะ อ่า
แต่จริงๆเราเลิกกัน
แต่จริงๆเลิกกันแล้วถึงมาเอา
ครับ
อ่า
ตอนนี้อยู่แบบอยู่แบบระหวาดระแวง
ค่ะ อยู่แบบระหวาดระแวง อยู่แบบตั้งแต่เลิกมาอยู่กันแบบไปที่ไหนก็ต้องจะออกบ้านค่ำมืดก็ไม่ได้ละ ก็กลัวกัน พ่อแม่ก็ว่าเขาก็ห่วงเนาะ พ่อแม่เขาก็ไม่ให้อยากไปไหน กลางค่ำกลางคืนอะไรเนี่ย เขาก็กลัวกัน
เขาเคยไป ข่มขู่อะไรทางพ่ออะไร
เขาไม่เคยไปนะคะ เขาไม่ไป
ครับแต่เขามาเขามาเน้นที่เราอย่าง
เขามาเล็งที่เรา เล็งที่เรากับแฟน
มีมีพ่อมีลูกมีอะไรด้วยกันไหม
ไม่มีค่ะ ไม่มีสักคน
ครับ
หนูยังส่งลูกเขาเรียนจบจนจบอีก
อ๋อเขามีลูกมาก่อนแล้ว
ลูกเมียก่อนเขา ค่ะ
ตอนนี้ทางสาอดีตสามีเขาอายุเท่าไหร่
ตอนนี้ประมาณหกสิบสี่ หกสิบห้าเลย
ห่างกัน
ค่ะ บ่มีหยังอีไหน แล้วไปที่ไหนแกจะมีมีดแล้วก็ว่าเจ้าจะนั่นจะนี่ว่า ขึ้นลงกับว่าอย่างก็ว่าอีไหน แล้วก็เลยก็เลยเจ้า
คือเกิดความระแวง
เจ้าก็เลยว่าขอยาแต่ปีไปยากับยากันด้วยดีญาติพี่น้องเขาก็ไปเป็นเส้นเป็นพยาน บ่มีเรื่องมีราวอะไรอย่างก็คือเจ้าว่าขอยา
บ้านบ้านนี่สร้างมาด้วยกัน
สร้างมาด้วยกันเจ้า สร้างประมาณสร้างสามล้านเจ็ด มันเป็นบ้านไม่ทรงไทยเนาะเจ้าเนาะ
อืมแต่ทุกวันนี้คือเขาก็เลยไปอยู่ยึดยึดครองอยู่
เขาอยู่หั่น เจ้าอยู่หั่นเลิกมายามาแล้วยามาแล้วเจ้าก็ไปอยู่ใต้ป่อเนาะแต่อยู่ในซอยเดียวกันเนาะแต่บ้านคนละหลัง
ครับ
อันนั้นก็คือตีดินของเจ้ามากันเนาะที่ให้ป่อแปลงนั่นนะปลูกแล้วก็เจ้าก็ไปอยู่หั่นอยู่หั่นก็เตียวไปหาเจ้าถึงวันถึงวัน แล้วกับนี่อยู่ได้แหมสักเหมือนละเจ้าก็เลยว่ามานี่มาเอากับแฟนคนนี้เนาะเจ้าเนาะ มาอยู่กับแฟนคนเนี้ย ก็เลยว่าป่อก็เลยว่าเออเอาฮือเอาไปอยู่ไกลๆอยู่นี่ก็กลัวทำร้ายกลัวอย่างนี้เจ้า พ่อแกจะไปขอคืนในซอยให้เขาจะห่วงไปขอคืนเจ้าตลอดแต่เจ้าบอกคืน บ่มีหยังอีไหน
ครับ
แล้วไปที่ไหนแกจะมีมีดแล้วก็ว่าเจ้าจะนั่นจะนี่ว่า ขึ้นลงกับว่าอย่างก็ว่าอีไหน แล้วก็เลยก็เลยเจ้า
คือเกิดความระแวง
เจ้าก็เลยว่าขอยาแต่ปีไปยากับยากันด้วยดีญาติพี่น้องเขาก็ไปเป็นเส้นเป็นพยาน บ่มีเรื่องมีราวอะหยังก็คือเจ้าว่าขอยา
บ้านบ้านนี่สร้างมาด้วยกัน
สร้างมาด้วยกันเจ้า สร้างประมาณสร้างสามล้านเจ็ด มันเป็นบ้านไม้ทรงไทยเนาะเจ้าเนาะ
แต่ทุกวันนี้คือเขาก็เลยไปอยู่ยึดยึดครองอยู่ที่นั่น
เขาอยู่หั่น เจ้าอยู่หั่นเลิกมายามาแล้วยามาแล้วเจ้าก็ไปอยู่แต่ป่อเนาะแต่อยู่ในซอยเดียวกันเนาะแต่บ้านคนละหลัง
ครับ
อันนั้นก็คือตีดินของเจ้ามากันเนาะที่ให้ป่อแปลงนั่นน่ะปลูกแล้วก็เจ้าก็ไปอยู่หั่นอยู่หั่นก็เตียวไปหาเจ้าถึงวันถึงวัน แล้วกับนี่อยู่ได้แหมสักเหมือนน่ะเจ้าก็เลยว่ามานี่มาเอากับแฟนคนนี้เนาะเจ้าเนาะ มาอยู่กับแฟนคนเนี้ย ก็เลยว่าป่อก็เลยว่าเออเอาฮือออกไปอยู่ไกลๆอยู่นี่ก็กลัวทำร้ายกลัวหยังเนี่ยเจ้า พ่อแกจะไปขอคืนในซอยให้เขาจะหู้ไปขอคืนเจ้าตลอดแต่เจ้าบ่คืน